สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ ผมปาล์มสามบาทห้าบาท หรือว่าปาล์มพสิทธิ์จาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์เกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่จะลงสนามกันในค่ำคืนวันนี้นะครับ ในวันเสาร์เนี่ยมีโปรแกรมลงเล่นกันทั้งหมด เจ็ด คู่นะครับ ขณะที่วันอาทิตย์มี สอง คู่ แล้วก็ Monday Night จะเป็นเกมลิเวอร์พูลหนึ่งคู่นะครับ ก็ใน เจ็ด คู่ของพรีเมียร์ลีกมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกครับ เตะเร็ว สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ แอสตันวิลล่าเจอเอเวอร์ตันทั้งสองทีมแพ้มาทั้งคู่ครับ แอสตันวิลล่านี่แพ้บอร์นมัธมานะครับ ส่วนทางฝั่งของเอเวอร์ตันแพ้เชลซีมา คู่นี้เนี่ยสถิติที่เจอกัน ห้า เกมหลังสุดนี่ โอ้โห วิลล่าดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็สภาพทีมค่อนข้างดูดีกว่าเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันคาเวิร์ดเลวินเจ็บนะครับ เยอรี่มีน่า เบนกอดฟรีที่พักยาวไปขณะที่เจ้าถิ่นเนี่ยตัวค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วก็อาจจะได้เห็นโอเลวัตกินส์กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงเลยครับ ผมมองว่าแอสตันวิลล่าน่าจะผ่านทางด้านของเอเวอร์ตันได้นะครับ คิดว่า หนึ่ง ประตูมีไปลุ้นประตูที่สองนะครับ ขณะที่คู่ สามทุ่มครับ เกมอาร์เซนอลกับเลสเตอร์นะครับ อาร์เซนอลนัดแรกก็ชนะพาเลสมา ส่วนเลสเตอร์เนี่ยมาโดนเบรนท์ฟอร์ดตีเสมอใน สองลูกนะครับ นำก่อน สองศูนย์ โดนเสมอ สองสอง เฉยเลยนะครับ สภาพทีมเจ้าถิ่นนี่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะฮะ จะขาดเพียงแค่ทางฝั่งของพวกโทมิยาสึนะครับ หรือว่าเอมิลสมิธโร แต่ว่าแนวรุกมีกาเบรียลมาติเนลลี่นะครับ มาตินโอเดกาด แล้วก็กาเบรียลเคซุส ซึ่งเกมนี้ก็น่าจะยิงได้นะครับ ส่วนทางฝั่งเลสเตอร์ไม่มีฮาวิบานส์ ที่เหลือเกมรับก็น่าจะเป็นโฟฟาน่าซูยุนชู แนวรุกนำโดยเจมี่วาร์ดี้ ดูแล้วไม่น่ารอดครับ คู่นี้ผมมองว่าอาร์เซนอลกำลังมั่นใจ น่าจะเอาชนะทางเลสเตอร์ซิตี้ได้นะฮะ อาจจะ หนึ่งศูนย์ แล้วก็หรือไปลุ้นประตูที่สอง อาจจะ สองศูนย์ ได้เหมือนกันนะครับ ที่เหลือมีไบรตันกับนิวคาสเซิลนะครับโอ้ไบรตันนี่บุกชนะทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแบบเหลือเชื่อ แต่ก็ต้องชื่นชมครับว่าแกรมพอตเตอร์ทำทีมได้อย่างยอดเยี่ยม แนวรุกนะครับก็ยังเป็นแดนิเอลเวลเบกเลนโดทอสซาเกมรับมีอดัมเว็บสเตอร์ลุยส์ดังนะฮะตรงกลางก็มีทางด้านมอยเซสไคเซโดนะฮะตัวดาวรุ่งที่เล่นได้ดีเลย ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลครับก็ต้อนนอตติงแฮมฟอเรสต์มาแบบสบายๆ สองศูนย์ แต่ต้องยอมรับว่าเกมนั้นเนี่ยก็แทบวัดอะไรไม่ได้นะฮะเพราะว่าฟอเรสต์สู้ไม่ได้เลย แต่ก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลก็เล่นได้ดีประมาณนึงครับ แต่ว่าเกมเยือนมาเยือนทางไบรตันที่ เอ็ม เอ็กซ์ Stadium ไม่ใช่งานง่าย แนวรุกของนิวคาสเซิลมีทั้งแม็กซิแมงนะครับ มีตัวรุกอย่างคาร์ลัมวิลสันกลางก็นำโดยบูโนกิมาไรส์กับเชอร์ลินตัน คู่นี้มีโอกาสออกเสมอสูงครับ ผมว่าสู้กันมันครับ ระหว่างทางนิวคาสเซิลที่บุกไปเยือนไบรตันโอกาสออกเสมอสูงมากๆนะครับขณะที่แมนซิตี้ครับกับบอร์นมัธโอ้คู่นี้ไปเร็วๆครับรับรองระเบิดภูเขาเผากระท่อมแน่ เพราะว่าบอร์นมัธถึงแม้ว่าจะชนะนัดแรกโอ้แต่ตัวผู้เล่นครับเจฟเฟอร์สันเลอมาคริสเมฟาร์มแนวรุกโดมินิกโซลันกี้คิฟเฟอร์มัวมาเจอกับเควินเดอบรอยมาเจอกับทางเออร์ลิงฮาแลนด์ที่โอ้โหสองคู่นี้นี่แทงบอลกันตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับจับตาดูความสยองได้เลยนะฮะจากการแทงบอลของเดอบรอยไปให้กับทางเออร์ลิงฮาแลนด์มีอีกแน่นะครับเกมรับก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยครับนาธานอาเก้ยืนคู่กับรูเบดิอัสแต่ผมเชื่อว่าเกมจะถูกตัดตั้งแต่ตรงกลางและ รับรองว่าเกมนี้มีความโหดเปิดหีบแน่นอนครับผมว่าแมนซิตี้ถล่มแน่เม็ดสองมาลุ้นเม็ดสามได้เลยนะฮะผมมองว่าแมนซิตี้กระจุยลุ้นเออร์ลิงฮาแลนด์แฮตทริกด้วยนะฮะขณะที่เซาแธมป์ตันกับลีดส์ครับ แหมคู่นี้เหมือนบอลแก้บนนะฮะคนอื่นเขาไปดูอาร์เซนอลไปดูแมนซิตี้กันคู่นี้นี่เตะกันแบบเรียกว่าเน้นความสนุกสนานนะฮะเซาแธมป์ตันนี่นัดแรกแพ้มา หนึ่งสี่ นะจมบ๊วยเลยครับส่วนลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยก็นัดแรกชนะมา สองหนึ่ง ชนะวูฟแฮมตันคู่นี้เนี่ยผมมองว่าลีดส์ยังดูดีกว่านะครับเซาแธมป์ตันทีมยังไม่ลงตัวเกมรุกก็แทบจะไม่เปลี่ยนมีได้โจอาริโบมาจากเอ่อทางกลาสโกเรนเจอร์ก็ดูเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโปรไฟล์ไม่ได้หรูมากนะครับเกมรับก็แยนเบเดเรกแจ็คสตีเฟนโมเมดซาลิซูกลางก็เจมส์วอร์สพราวโอเลอโรเมอูอ่านชื่อไปนึกว่าวิเคราะห์วิจารณ์บอลเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับเพราะชื่อแกแทบจะเหมือนเดิมเลยส่วนทางฝั่งลีดส์เนี่ยเจสเซ่มาร์ชนะฮะแพทริกบัมฟอร์ดฟิตนะครับแล้วก็แนวรุกยังนำโดยพวกแจ็คแฮร์ริสันเกมรับนะฮะลูกไอลิงถึงแม้ว่าจะเจ็บก็ได้ตัวใหม่ไอ้ไอ้คริสเตนเซนเข้ามาแบรนดอนอารอนสันนะฮะตัวใหม่ที่ย้ายมาจากซาลซ์บวกก็โชว์ฟอร์มได้ดีคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสออกเสมอแต่ผมมองว่าลีดส์ไม่แพ้นะครับแล้วก็มีสามทุ่มครับวูฟแฮมตันเจอกับฟูลแลมนะครับวูฟแฮมตันของบูโน่ลาชนัดแรกดู แพ้ลีดส์มาอย่างน่าเสียดายทีมยังไม่ลงตัวครับเป็นอีกทีมหนึ่งที่ยิงประตูได้น้อยเกมนี้ไม่มีราอูคิมิเนสด้วยแต่ว่าได้นักเตะตัวรุกคนใหม่อย่าง เจ้ากอนซาโลเกเดสนะครับปีกทีมชาติโปรตุเกสมาก็ได้ความอันตรายแต่ผมเชื่อว่ายังไม่ใช่เวลานี้ครับต้องใช้เวลาในการปรับตัวพอสมควรคู่นี้ผมมองว่ามีโอกาสออกเสมอสูงนะครับผมว่าฟูลแลมมาเยือนมิโตรวิช ผลงานใช้ได้เลยนะครับบ๊อบบี้เดโคโดวารีดเกมรับทิมรีมโทซินอาราราบิโอโยนะครับพูดได้ทีเดียวนะฮะที่เหลือไม่เหมือนเดิมแล้วโอ้โหชื่ออ่านยากเหลือเกินคู่นี้เนี่ย ผมว่ามีโอกาสออกเสมอสูงแต่ถ้ากัดฟันเลือกผู้ชนะผมมองว่าวูฟแต่แค่ประตูเดียวนะครับส่วนเกมบิ๊กแมตช์ครับเบรนท์ฟอร์ดครับจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะสถานการณ์สองทีมนี่ไม่ชนะทั้งคู่ครับแต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยบุกไปเสมอที่คิงพาวเวอร์ได้สภาพทีมต้องบอกว่าสมบูรณ์นะครับล่าสุดได้คริสไอเจ้าดามสการ์ดนะครับมิเคลดามสการ์ดปีกเดนมาร์กมาร่วมทีมก็เบรนท์ฟอร์ดนี่ปีกเต็มทีมไปหมดเลยครับโอ้โหเป็นเดนมาร์กด้วยเยอะปีกที่บอกว่าเต็มทีมยอฮันวิซ่าก็เล่นได้แบรนด์เอบิโมก็เล่นได้ล่าสุดได้ดัมสการ์ดมาส่วนตัวเดนมาร์กก็ล่อไปเป็น เจ็ดแปด ตัวแล้วนะครับนอร์การ์ดนี่ก็ใช่นะตัวพวกแถบสแกนดิเนเวียอย่างปอนตุสแจนสันนี่ก็ใช่คริสโตเฟอร์อาเยอร์นี่เป็นนอร์เวย์นะปอนตุสแจนสันนี่แกเป็นสวีเดนนะครับโอ้โหตัวทางฝั่งทางยุโรปเหนือทั้งนั้นเลยสภาพทีมดูดีนะฮะขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงนี้ยังตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ครับเจอทั้งปัญหาภายในภายนอกไม่รู้ว่าโรนัลโดลงเล่นได้หรือเปล่าแต่ถ้าโรนัลโดลงเล่นได้รับรองว่าเกมนี้แมนยูก็มีโอกาสแต่ปัญหายังอยู่ที่สกอตต์แม็กโทมิเนกับเฟร็ดนะครับผมว่าถ้ายังเล่นกันเรียกว่าสเปะสปะนะครับเล่นกันเหมือนคิดว่าที่นี่เป็นถ้วยพี่วินิตครับเนี่ยผมว่าแมนยูไนเต็ดมีโอกาสเสร็จนะครับคู่นี้มีโอกาสออกเสมอสูงผมว่าปีนี้เบรนท์ฟอร์ดมาดีนะครับปี เออปีที่แล้วเนี่ยสองนัดที่เจอกันเนี่ยแมนยูอาจจะดูดีกว่านะฮะชนะได้แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เบรนท์ฟอร์ดสู้ได้มีโอกาสออกเสมอสูงนะครับดีไม่ดีมีเซอร์ไพรส์ครับเบรนท์ฟอร์ดอาจจะถึงชนะได้เลยนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ติดตามคอนเทนต์ทางช่อง YouTube ปาล์มสามบาทห้าบาทก็อย่าลืมที่จะไปกดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยว คลิปวิเคราะห์เชลซีกับสเปอร์เดี๋ยวผมลงให้อีกวันหนึ่งนะฮะในวันเสาร์นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ